จากประสบการณ์ไม่เคยทำลำไยเพิ่งจะทำมาได้สองปีทดลองผิดทดลองถูกจนมาถึงทดลองใช้ของเกษตรขั้นเทพเนี่ยครั้งแรกก็รู้สึกว่าลูกมันออกเสมอหมดเลยไม่มีเบอร์เล็กเลยมันจะเป็นเบอร์เดียวหมดเลย ซึ่งจะต่างกับที่เราทดลองครั้งแรกของตัวอื่นน่ะมันจะมีลูกเล็กๆติดมาพาลูกพาเต้ามาเยอะแยะเลย อันนี้จะเป็นเบอร์เดียวหมดเลย
เรียกว่าพาลูกพาเต้าเลยใช่ไหม
ครับถ้าเราสังเกตเปรียบเทียบกับตัวฝั่งนู้นที่เราใช้ตัวอื่นน่ะมันจะออกไม่เต็มครับ
แต่อันนี้ออกเต็ม
ออกเต็มแล้วออกทุกทุกด้านเลย
และ ทุกด้านเลย
ต้นถ้าช่อยาวๆอย่างเงี้ยมันจะมีหลายเบอร์มันจะปนกันมาแล้วเยอะแยะหมดเลย
อ๋อ
อ่าเนี่ยช่อยาวๆเนี่ยจะมักจะไม่จะไม่ประสบความสำเร็จ
นี่ ครับ
ลำไยช่อยาวอย่างเงี้ยจะมักจะติดไม่ดี
ครับ
มันจะติดไม่ไม่ดกและลูกมันจะไม่โต
แล้วพอนี้ปุ๊บ โหยังกระจับเบอร์ไว้เลยพี่
อ่ามันจะออกเป็นเบอร์เดียวหมดเลย
นี่ครับท่านผู้ชม แล้วก็เป็นทุกช่อเลยนะครับไม่ใช่ว่าช่อใดช่อหนึ่ง
อ่า
อันนี้คือหนึ่งต้นนะครับ
ทำหนึ่ง
เราทำลำไยเนี่ย ไอ้ผิวเขียวเนี่ย มันทั่วไปอะเขียวแบบนี้ไหม
ไม่เขียวเพราะลูกแค่นี้มันจะเป็นสีน้ำตาลแซมมาแล้วทีนี้ถ้าเป็นสีน้ำตาลแซมมาเอาทีนี้เรามีปัญหาแล้ว
ผลิตภัณฑ์ดูแลพืชและดิน เกษตรขั้นเทพสู่ท้องถิ่น เกษตรกรทั่วแดนไทย